ข่าวร้ายแรงได้แพร่สะพัดอย่างรวดเร็วในโซเชียลมีเดียของกัมพูชาเมื่อมีรายงานว่าฮุนเซนผู้นำสูงสุดของประเทศมีอาการป่วยหนักเนื่องจากเส้นเลือดในสมองแตกทำให้เกิดความตื่นตระหนกในหมู่ประชาชนและนักการเมืองทั้งในประเทศและภูมิภาคใกล้เคียง ข้อมูลจากแหล่งข่าวท้องถิ่นระบุว่าฮุนเซนถูกนำตัวเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วนที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในพนมเปญโดยมีทีมแพทย์เฉพาะทางดูแลอย่างใกล้ชิด ความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับสถานการณ์ทำให้เกิดกระแสข่าวลือและการคาดการณ์ทางการเมืองอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ยังไม่มีการยืนยันจากรัฐบาลกัมพูชาเกี่ยวกับสภาพร่างกายของเขา การแพร่ข่าวนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มีความตึงเครียดทางการเมืองและเศรษฐกิจในภูมิภาค โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชา รัฐบาลไทยได้สั่งการให้เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบชายแดนเพื่อป้องกันความไม่สงบและการลักลอบเข้าเมืองของแรงงานและสินค้าจากกัมพูชา นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าจีนได้ส่งทรัพยากรบางส่วนเข้ามายังกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจสร้างแรงกดดันเพิ่มเติมต่อสถานการณ์ภายในประเทศ การที่ฮุนเซนอาจป่วยอย่างหนักส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการเมืองของกัมพูชาเพราะเขาเป็นผู้นำที่มีอำนาจยาวนานและมีบทบาทสำคัญในการกำหนดนโยบายทั้งภายในและภายนอกประเทศ นักวิเคราะห์ต่างชาติและนักการเมืองท้องถิ่นแสดงความกังวลว่าหากเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในตำแหน่งผู้นำอาจทำให้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองและเศรษฐกิจอย่างรุนแรง นอกจากนี้ประชาชนจำนวนมากได้เริ่มแสดงความกังวลและขอข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับสุขภาพของผู้นำ เพื่อป้องกันข่าวลือและความเข้าใจผิดที่อาจส่งผลต่อความสงบเรียบร้อยในประเทศ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของกัมพูชาได้ออกคำแนะนำให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากช่องทางที่เชื่อถือได้และหลีกเลี่ยงการแชร์ข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน การป้องกันข่าวปลอมถือเป็นเรื่องสำคัญเพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกโดยไม่จำเป็น ความตึงเครียดที่ชายแดนไทยกัมพูชายังคงอยู่ในระดับสูง โดยเจ้าหน้าที่ไทยได้เสริมกำลังตำรวจและทหารตามด่านตรวจเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมืองและการขนส่งสินค้าอย่างผิดกฎหมาย มีรายงานว่าการเฝ้าระวังนี้ทำให้เกิดความล่าช้าในการเดินทางและการค้าชายแดนบางส่วน แต่เป็นมาตรการที่จำเป็นเพื่อรักษาความมั่นคงและเสถียรภาพในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีการเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของนักลงทุนและบริษัทจีนที่เกี่ยวข้องกับกัมพูชาเพื่อป้องกันปัญหาทางเศรษฐกิจในอนาคต การแพร่ข่าวเรื่องสุขภาพของฮุนเซนยังส่งผลให้ตลาดหุ้นและการลงทุนในกัมพูชามีความผันผวนอย่างเห็นได้ชัด นักลงทุนต่างชาติเริ่มจับตามองสถานการณ์และวิเคราะห์ความเป็นไปได้ขององค์การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่จะเกิดขึ้น นักลงทุนบางส่วนเริ่มชะลอการลงทุนหรือถอนการลงทุนออกไปในช่วงนี้เพื่อรอความชัดเจน ขณะที่นักวิเคราะห์ทางการเมืองเตือนว่าหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินจริง อาจกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนและการบริหารราชการแผ่นดินอย่างกว้างขวาง ประชาชนในกัมพูชาหลายจังหวัดเริ่มวิตกกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของครอบครัวและทรัพย์สินเนื่องจากข่าวลือเกี่ยวกับสุขภาพของฮุนเซน การปกครองของเขามีอิทธิพลอย่างมากต่อการบริหารงานราชการและความมั่นคงของประเทศ หลายองค์กรท้องถิ่นเริ่มเตรียมแผนรับมือหากเกิดความวุ่นวายหรือการชุมนุมของประชาชน ความเข้มงวดของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตามเมืองใหญ่และชายแดนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อตรวจสอบการเคลื่อนไหวที่อาจมีผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงแห่งชาติ ทั้งนี้สื่อท้องถิ่นและต่างประเทศต่างติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดเพื่อรายงานความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง การแสดงความกังวลของประชาชนยังส่งผลให้มีการสร้างกลุ่มสนับสนุนและกลุ่มสืบค้นข้อมูลทางออนไลน์เพื่อยืนยันความถูกต้องของข่าวสาร ข่าวลือเกี่ยวกับอาการป่วยรุนแรงของผู้นำส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของประชาชนและเจ้าหน้าที่รัฐโดยตรง การดำเนินงานในภาครัฐหลายหน่วยงานต้องปรับแผนการทำงานเพื่อรองรับความไม่แน่นอนและสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้เช่นกัน รัฐบาลไทยได้เพิ่มมาตรการตรวจสอบการเข้าออกของประชาชนตามด่านชายแดนและติดตามการเคลื่อนไหวของแรงงานข้ามชาติ การป้องกันไม่ให้เกิดการลักลอบเข้าเมืองหรือการขนส่งสินค้าผิดกฎหมายเป็นสิ่งสำคัญเพื่อรักษาความมั่นคงและป้องกันผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ภาคเอกชนและนักลงทุนไทยเริ่มระมัดระวังการทำธุรกิจร่วมกับกัมพูชาเนื่องจากความไม่แน่นอนทางการเมือง ส่งผลให้การค้าชายแดนชะลอตัวและเกิดความกังวลเกี่ยวกับการลงทุนในอนาคต นักวิเคราะห์ระบุว่าหากผู้นำกัมพูชาเกิดเหตุฉุกเฉินจริง ความเสี่ยงทางการเมืองและเศรษฐกิจอาจเพิ่มสูงขึ้นทันที ทำให้ประชาชนและนักลงทุนต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้การควบคุมข่าวปลอมและข้อมูลที่ไม่ได้รับการยืนยันถือเป็นเรื่องสำคัญเพื่อป้องกันความตื่นตระหนก การให้ข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้และการตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นสิ่งที่สื่อท้องถิ่นและรัฐบาลต้องดำเนินการอย่างเข้มงวด สถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชายังคงตึงเครียด เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองและหน่วยทหารได้เสริมกำลังตามจุดตรวจต่างๆเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมืองและการขนส่งสินค้าผิดกฎหมาย การเฝ้าระวังนี้รวมถึงการตรวจสอบยานพาหนะและสัมภาระของผู้เดินทางทุกคนเพื่อป้องกันความเสี่ยงด้านความมั่นคง การเพิ่มมาตรการเข้มงวดนี้เกิดขึ้นท่ามกลางข่าวลือเรื่องสุขภาพของฮุนเซน ซึ่งทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าอาจเกิดความไม่แน่นอนทางการเมืองและความวุ่นวายภายในประเทศกัมพูชา ประชาชนตามชายแดนเริ่มเตรียมตัวเผชิญกับความล่าช้าในการเดินทางและการค้าขายที่อาจเกิดขึ้น การเคลื่อนไหวของจีนที่เกี่ยวข้องกับกัมพูชายิ่งเพิ่มความซับซ้อนให้กับสถานการณ์ เจ้าหน้าที่ไทยได้ติดตามการนำเข้าทรัพยากรและแรงงานจากจีนอย่างใกล้ชิดเพื่อประเมินผลกระทบต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจในภูมิภาค การติดตามอย่างละเอียดนี้ช่วยให้รัฐบาลสามารถวางแผนตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดและลดความเสี่ยงจากความวุ่นวายทางการเมือง ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับสุขภาพของฮุนเซนทำให้เกิดคำถามถึงความต่อเนื่องในการบริหารงานราชการและนโยบายภายในประเทศ การวิเคราะห์ทางการเมืองชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงฉับพลันในตำแหน่งผู้นำอาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพและความเชื่อมั่นของประชาชน การลงทุนทั้งภายในและต่างประเทศอาจถูกชะลอหรือปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เพื่อรอความชัดเจน นอกจากนี้ประชาชนจำนวนมากได้เริ่มสร้างกลุ่มสืบค้นและติดตามข่าวสารเพื่อยืนยันความถูกต้องของข้อมูลที่ได้รับ การแพร่ข่าวลือเกี่ยวกับอาการป่วยของผู้นำส่งผลให้เกิดการพูดคุยและการคาดการณ์อย่างกว้างขวางทั้งในสื่อสังคมและวงการธุรกิจ สื่อท้องถิ่นและต่างประเทศต่างติดตามความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเพื่อรายงานความคืบหน้าอย่างทันเวลา การควบคุมและตรวจสอบข่าวสารถือเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อป้องกันการสร้างความตื่นตระหนกโดยไม่จำเป็น ความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนและการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับจีนและกัมพูชายังเพิ่มความซับซ้อนในการวางแผนด้านความมั่นคงและการลงทุน การติดตามสถานการณ์และประเมินความเสี่ยงอย่างใกล้ชิดเป็นหน้าที่สำคัญของรัฐบาลทั้งสองประเทศเพื่อให้สามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ทันเวลา การเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่และการตรวจสอบชายแดนอย่างละเอียดช่วยลดความเสี่ยงด้านความมั่นคงและป้องกันผลกระทบต่อประชาชนและเศรษฐกิจ แม้ข่าวลือเรื่องสุขภาพของฮุนเซนยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่ผลกระทบต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจในภูมิภาคเริ่มชัดเจนขึ้น เจ้าหน้าที่ไทยยังคงเพิ่มมาตรการตรวจสอบตามด่านชายแดนทุกแห่งเพื่อตรวจจับการลักลอบเข้าเมืองและสินค้าผิดกฎหมาย ประชาชนและนักลงทุนต่างติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อประเมินความเสี่ยง การเคลื่อนไหวของจีนในกัมพูชายิ่งเพิ่มความซับซ้อนทางการเมืองและเศรษฐกิจ เจ้าหน้าที่ต้องติดตามการนำเข้าแรงงานและทรัพยากรจากจีนอย่างละเอียดเพื่อให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้ทันเวลา การคาดการณ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในกัมพูชาทำให้ประชาชนและนักลงทุนต้องระมัดระวังและปรับตัวให้เหมาะสม การชะลอการลงทุนหรือการวางแผนธุรกิจใหม่กลายเป็นเรื่องปกติในช่วงเวลานี้ การสื่อสารจากสื่อที่เชื่อถือได้และการตรวจสอบข้อเท็จจริงกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการป้องกันความตื่นตระหนกและข่าวปลอม การเฝ้าระวังชายแดนยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง โดยเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและหน่วยงานความมั่นคงเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและป้องกันผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ขณะที่ประชาชนบางส่วนเตรียมความพร้อมเผชิญเหตุฉุกเฉิน การประเมินความเสี่ยงและแผนการรับมือถูกจัดทำอย่างละเอียดเพื่อลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากข่าวลือเกี่ยวกับสุขภาพของผู้นำ การเคลื่อนไหวทางการเมืองระหว่างประเทศและความสัมพันธ์กับไทยและจีนถูกติดตามอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันปัญหาทางเศรษฐกิจและความมั่นคง การเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่การตรวจสอบอย่างละเอียดและการสื่อสารที่เชื่อถือได้ถือเป็นมาตรการสำคัญในการรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน ข่าวลือเรื่องสุขภาพของฮุนเซนยังคงสร้างความวิตกกังวลในหมู่ประชาชน นักธุรกิจและนักการเมืองการเตรียมความพร้อมทั้งทางการเมือง เศรษฐกิจและความมั่นคงกลายเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งเพื่อรับมือกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นทันที ความเข้มงวดในการควบคุมชายแดนการติดตามการเคลื่อนไหวของประชาชนและนักลงทุน และการตรวจสอบข่าวสารถือเป็นปัจจัยหลักในการป้องกันความวุ่นวายและรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค ทั้งนี้ประชาชนยังต้องติดตามข้อมูลอย่างต่อเนื่องจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องและป้องกันความตื่นตระหนกโดยไม่จำเป็น ความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยในภูมิภาคขึ้นอยู่กับการวางแผนและมาตรการที่ดำเนินการอย่างรอบคอบทั้งจากไทย กัมพูชาและจีนซึ่งเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในสถานการณ์ปัจจุบันอย่างใกล้ชิด